สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิป นะครับ ก็ต้องขออนุญาตสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนด้วยวันนี้เรามีตัวรถ Compact Car MPV หรือรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัดมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า TOYOTA WISH 2.0 Q Touring รถปี 2006 หรือถ้าเกิดอย่างเปรียบเทียบกับตัวพศเนี่ยจะเท่ากับว่า 2549 นะครับ สำหรับวิทเนี่ยมันจะ ผลิตภายใต้โค้ดโมเดล 760N มาพร้อมกับคำว่ามาพร้อมกับ สโลแกนที่เกิดขึ้น Wish Come True หรือว่าความปรารถนาที่เป็นจริงนะครับ สำหรับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยณปัจจุบันตอนนี้ไม่มีการนำเข้ามาขายหรือว่าผลิตในเมืองไทยแล้ว เพราะว่าอะไรครับมันเกิดกระแสยอดฮิตที่มันต่ำลงมาสำหรับในช่วงตอนปีนั้น นั่นคือ Innova มาแทนที่ 2 Fortuner มาแทนที่นะครับวิทเนี่ยถ้าเกิดเราแบ่งออกมาเป็น2เจนเนี่ย ถ้าเกิดจุดสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับตัวอย่างเจนแรกแบบนี้เกียร์จะเป็นออโต้แบบ4 speed 2 เกียร์จะเป็น Super CVT แบบ7 speed นะครับ สำหรับอย่างตัวรถที่ต่ำกว่าปี 2010 ช่วงก่อนหน้านี้ อันเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันไปแล้วหนึ่งรอบตอนที่รถยังไม่ได้ล้าง สำหรับภายในคลิปนี้ครับเราคงต้องยืดเยื้อกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าอันจะเอาให้แบบละเอียดครบถ้วนและช่วยในการตัดสินใจเลือก TOYOTA WISH คันนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับมันก็จะมี2แบบแตกออกมาอีกด้วยกันอย่างแรกเลยคือเป็นแบบ6ที่นั่ง2เป็นแบบ7ที่นั่ง แต่ส่วนใหญ่สิ่งที่เป็นตัวเกรดรุ่นย่อยได้รับความนิยมนั้นก็จะเป็นตัวแบบ7ที่นั่งหรือว่าเป็นตัวแบบเบาะแยกนะครับสีตัวรถเนี่ยเป็นสีออกขาวๆเทาๆหน่อย นะฮะออกแบบสีแบบเทาๆขาวๆนิดนึงนะฮะไม่แน่ใจว่าสีเนี่ยถ้าเกิดเรียกกันเป็นแบบภาษาทางการหรือว่าเป็นตัวภาษาออกข้างป้ายแดงเนี่ย มันเป็น ชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อันนี้อันก็ต้องขออภัยด้วยอันจำตัวชื่อเรียกทางการไม่ได้จริงๆแต่คราวนี้เนี่ย สำหรับตัวสีเนี่ยสีเดิมโรงงานครับรถไม่เคยมีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าที่สนใจหรือว่ามีการมองตัววิทไว้เป็นทางเลือก ไม่ผิดหวังแม้แต่นิดเดียวแน่นอนคุ้มค่าสมราคา และน่าใช้ที่สุดนะครับสำหรับตัวคิ้วฝากระโปรงเนี่ยก็จะเป็นตัวเส้นแบบโครเมียมโลโก้นี่ก็จะเป็นตัวโลโก้แบบสวยๆหน่อยนึงนะฮะก็จะเป็นตัวโลโก้ที่คล้ายๆกับตัวอักษร W นะครับไฟหน้าเนี่ยก็ยังเป็นตัวหลอดแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็ตัดหมอกมีมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยจริงๆตัวชุด part แต่งของวิทก็มีเยอะนะฮะถ้าเกิดคนที่ชอบแบบในแนวสายสปอร์ตนะครับรถครอบครัวแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมาเป็นเดิมๆแบบนี้เนี่ยมันจะออกแบบแนวทรงซิ่งอยู่แล้วหรือว่าออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับถ้าเกิด ในช่วงยุคปัจจุบันตอนนี้มันมีตัว gen ใหม่หรือว่ามีตัวรุ่นใหม่ออกมาเนี่ยวิทถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจมากเลยนะฮะลองดูนะครับเราย้อนกลับไปดูช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเกิดพันธุกรรมหรือว่า DNA ที่ใกล้เคียงกับวิทมากที่สุดก็จะเป็น Prius นะครับแต่มันน่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะฮะคือตอนนี้ทาง Toyota ไม่ได้มีการนำเข้ามาขายในเมืองไทยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับมันมีเสน่ห์ของตัวรถมันเองอยู่แล้วนะฮะสำหรับ TOYOTA Wish นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดพี่ๆทุกท่านสนใจหรือว่าหาเป็นตัวรถครอบครัวไว้ใช้งานสักคันหนึ่งหรือว่าอย่างดูเป็นรถคันแรกสักคันหนึ่งอันบอกเลยนะฮะไม่เสียใจไม่เสียดายกับตัวเงินที่เราจะเสียกับวิทคันนี้แน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยครับอย่างที่อันได้มีการบอกในช่วงเริ่มต้นว่ามันจะมี2แบบด้วยกันถูกต้องใช่ไหมฮะก็คือจะมีเป็นตัว2 gen นะครับ ถ้าเกิดอย่างตัวเครื่อง gen นี้เนี่ยจะรหัส 1AZ-FE 1998 cc นะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่150แรงม้าส่วนสำหรับแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่192นิวตันเมตรนะครับการเปิดตัวในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ปี 2545 หรือว่าตัวปี 2002 เนี่ยวิทได้มียอดขายที่ถล่มทลายมากเลยนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยหลายๆท่านน่าจะทราบกันดีแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นตัวคลิปแรกที่อันได้มีการเอามารีวิวตัว Toyota Wish คันนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะฮะส่วนใหญ่ที่ร้านเราเนี่ยก็จะเป็นตัวรถปีใหม่ๆซะเป็นส่วนมากอย่างเช่นพวกแบบอย่างตอนเดียวหรือจะเป็นพวกแบบอย่างอิซุพลิกโลกตอนนี้เราก็เยอะคราวนี้เนี่ยเราไม่ได้ค่อยสัมผัสกับตัวรถรุ่นนี้เยอะมากเท่าไหร่สำหรับในช่วงตอนหลัง นะครับนี่ก็คือในส่วนของตัว body ด้านหน้านะฮะคานเดิมๆนะครับแล้วก็ตัวแก้มซ้าย ตัวแก้มขวานะครับอีกอย่างเนี่ยมันจะมีตัวจุดสังเกตครับถ้าเกิดในเรื่องของตัวคานจะมีเป็นเลข2ตัวที่อยู่ตรงด้านคานหน้าตรงนี้นะครับเดิมๆแห้งๆครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้รับประกันเลยว่าสวยและคุ้มค่ากับพี่ๆทุกท่านแน่นอนผู้ชายขับก็ดีนะครับผู้หญิงขับก็สวยนะฮะน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีนะครับตรงนี้ไม่มีแน่นอนรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพและสำหรับ warranty ร้านเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์6เดือน 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้นานอีก1ปีนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านข้างกันต่อนะครับ สำหรับสีด้านข้างเนี่ยสีสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะฮะตีหรือว่าพูดง่ายๆซะว่าเป็นตัวสีขาวก็แล้วกันนะครับมันจะได้เรียกกันแบบรวบรัดและก็เข้าใจได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ยางตรงนี้อาจจะมีการใส่เป็นตัวปี 2021 ให้นะฮะซีรีส์ยางก็จะเป็น 215 50 R17 นะครับสำหรับตัว TOYOTA WISH เนี่ยจะเป็นดิสเบรก4ล้อ มี ABS มี EBD นะครับมี VSC นะฮะและก็ตัว Traction Control นะครับเดี๋ยวงั้นเราค่อยไปดูสำหรับตัวด้านในกันอีกทีหนึ่งนะฮะไฟเลี้ยวนี่ก็จะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับสำหรับตัวรถเนี่ยถามว่ามันมีการใช้งานมาไหมมันมีการใช้งานมาอยู่แล้วครับแน่นอนตรงนี้คือไม่ได้ปฏิเสธเลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับตัว body รอบนอกทั้งหมดเราได้มีการเก็บรายละเอียดแล้วก็ทำให้กับลูกค้าใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดดูในส่วนของคลิปนี้อย่างหนึ่งถ้าเกิดไม่มั่นใจถ้าเกิดยังไม่ชัวร์เข้ามาดูเพิ่มเติมกันที่ร้านได้เลยอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปลอง test drive พร้อมๆกันนะครับคราวนี้เนี่ย เรามาดูตัวซ่องในกันบ้างนะครับอีกอย่างเนี่ยลืมบอกไปเลยนะฮะสำหรับฝั่งคนขับนี่ก็จะมีเป็นตัวปุ่มเปิดประตูนะครับหรือว่าเป็นตัว Smart Entry นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าวิทจะเป็นตัว Engine Start นะฮะอันนี้จะยังเป็นตัวกุญแจรีโมทเสียบแบบนี้อยู่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวกุญแจเดิมๆเลยนะฮะ คราวนี้เนี่ยเราจะดูตัวซอกใน นี่ถือว่าสำคัญนะครับอย่างตัวรถปีเก่าๆแบบนี้เนี่ยคนจะมีความซีเรียสกันในเรื่องตัว body เยอะมากนะครับว่า body สวยไหม body เดิมไหมรถเคยมีการโดนชนไหมสำหรับฝั่งด้านซ้ายด้านขวาเคยมีการเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งส่วนครับที่เป็นจุดกังวลสำหรับหลายๆท่านที่กำลังเลือกหรือว่าตัดสินใจ ดูตัวรถยนต์มือสองนะครับ เนียนใหม่สวยมากๆนะฮะ เหนือในส่วนของอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือจะเป็นด้านฝั่งประตูตอนที่2นะฮะสำหรับตัววิทเนี่ยนะฮะ วงเลี้ยวแคบสุดเนี่ยอยู่ที่ 5.4 เมตร มิติภายนอกยาว 4,560 มิลลิเมตร กว้าง 1,745 มิลลิเมตร สูง 1,600 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนะครับ 2,750 มิลลิเมตรนะครับคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างแหละนะฮะคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดถามว่าขาดอย่างหนึ่งเนี่ยอาทิอย่างเช่นตัวฟิล์มรอบคันตรงนี้เนี่ยเรามาคุยกันหน้าร้านได้ไม่มีปัญหาเลยตรงนี้คือเรื่องจิ๊บจอยนะครับที่เหลือเนี่ยโดยเบื้องต้นถ้าเกิดลำดับแรกๆเราต้องมาดูในเรื่องตัวยอดจัดก่อนรถปี 2006 แบบนี้หลายๆท่านก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าเกิดอย่างมีเครดิตยอดจัดแต่ละคนได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่มีเครดิตยอดจัดแต่ละคนได้เท่าไหร่ หรือสำหรับในส่วนของตัวราคาเรามาต่อรองกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งได้แต่สำหรับภายในคลิปนี้ควรที่จะโฟกัสตัว body หรือว่าสภาพรถให้เต็มที่นะครับสำหรับตัวด้านหลังนี่เช่นเดียวกันนะฮะแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่หลายคนชอบนั่นคือความกว้าง ความกว้างสำหรับการขึ้นลงโดยสารเบาะตอนที่2กว้างมากนะฮะมันกว้างกว่าตัวฐานประตูรถรุ่นอื่นทั่วไปเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเลยขึ้นได้ง่ายโดยสารได้ง่ายลงได้ง่ายนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเม็ดอาร์คนะฮะสำหรับตัว ตอนหลังนะครับยางกระดูกงูเนี่ยหรือว่าตัวยางขอบประตูเนี่ย อันได้มีการดูและก่อนหน้านี้วันที่รถเข้ามาวันแรก ไม่มีแตกไม่มีแห้งนะครับ คือถามว่ามันอาจจะมีบ้างไหมแน่นอนอยู่แล้วตรงนี้คือมันไม่มีปัญหานะครับแต่ยังไงตรงนี้เนี่ยก็รับประกันได้เลยว่าเดิมๆทั้งคันแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ อันนี้เป็นอีกอย่างที่สำคัญนะฮะความเป็นจุดเด่นเลยนะครับตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3แล้วก็ตัวเสาอากาศก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ดาบฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็ตัวอักษรคำว่า Wish นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดนะฮะถามว่ากล้องมองหลังมีไหมนะครับเราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลยกล้องมองหลังยังไม่มีมาให้สำหรับตัวรุ่นนี้ถ้าเกิดเอานับกันแบบตามจริงเนี่ยนะฮะมันยังเป็นตัวรองท็อปอยู่ยังไม่ใช่เป็นแบบตัวท็อปเพราะว่าถ้าเกิดวิดท็อปกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีซันรูฟมาด้วยนะครับคราวนี้สำหรับตัวด้านท้าย body ด้านท้ายก็จะเป็นตัวน็อตฝั่งละ2ตัวเนี่ยนะฮะน็อตเคยมีการถอดไหมนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะฮะเราสามารถสังเกตหรือว่าดูได้เลยนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวสีแบบนี้เนี่ยโฟกัสได้แยกแยะได้ตามจุดต่างๆสามารถดูได้เลยแบบเต็มที่นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะฮะตอนที่ 3 นี่ก็จะเป็นเบาะพับได้แบบ 50 ต่อ 50 นะครับถ้าเกิดนับกันตามจริงเนี่ยก็คือ 6 ที่นั่งเลยฮะสำหรับคันนี้ข้างหน้าเนี่ยก็คือ 2 ตอนที่2เนี่ยก็อีก 2 แล้วก็ตอนที่3เนี่ยก็อีก 2 ก็จะเป็นตัวแบบ 6 ที่นั่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิด7ที่นั่งเนี่ยก็คือมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ถามว่าสวยไหมสวยมากการที่คนหาเบาะแยกแบบนี้กันเยอะในสภาพรถปีประมาณนี้ไม่ค่อยได้เจอกันง่ายๆแล้วนะครับอันนี้ยังกล้าพูดได้เลยไหนๆครั้งหนึ่งก็จะเอาเข้ามาทั้งทีหนึ่งเอาให้มันสวยเอาให้มันดีที่สุดไปเลยดีกว่าเสียครั้งเดียวแล้วคือจบได้ครั้งเดียวแล้วคือจบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อย่างเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับ คันนี้เบนซินเดิมๆรถไม่เคยดมแก๊สนะครับเพราะนั้นตรงนี้นี่คือรายละเอียดสับตัวรถรอบคันแต่สำหรับตรงนี้เนี่ยคือมันยังไม่จบเพียงแค่เท่านี้อันนี้คืออาจจะต่อแล้วก็เลียวยาวสดไปเลยนะครับเราย้อนกลับมาดูทางด้านฝั่งนี้กันสักนิดหนึ่ง เริ่มจากตัวคอนโซลหน้าก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับฝั่งทางด้านหน้าเนี่ยที่เราดูเป็นตัวเม็ดอาร์คไปนะฮะแล้วก็พวกแบบยางอะไรพวกนี้นะครับเราดูกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวคอนโซลเนี่ยการออกแบบค่อนข้างที่สวยมาก มันเป็นเอกลักษณ์หรือว่าในส่วนของตัวมิติ ที่ตัวรถรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยได้มีกันแบบนี้นะครับการวางตัวตำแหน่งตัวปุ่มนะฮะหรือว่า setting ตั้งค่าต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยคืออย่างสวยงามและก็ชัดเจนอาทิอย่างเช่นตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับไฟผ่าหมากนะฮะจอแบบ touch screen เครื่องเล่นเดิมนะครับหรือว่าจะเป็นตัวปรับ อากาศเองก็ดีนะครับแต่สำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยยังไม่ใช่เป็นแบบ multifunction ก็คือจะเป็นแบบ3ก้านพวงเล็กธรรมดานะครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นกึ่งอนาล็อกนะฮะฝั่งทางด้านนี้นะครับก็จะมีตัวเปิด แอร์นะฮะแบบคล้ายๆกับพวกแบบอย่าง BO นะฮะ Real Cool Max นะครับแล้วก็ TRC นะฮะเปิดปิดได้นะครับกระจกมั่งแหละครับกระจกเนี่ยให้มาเป็น All Auto หรือว่าอัตโนมัติทั้ง 4 บานเลยนะครับ central lock มองข้างแล้วก็พับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ค่อนข้างยืดสวยและกว้างมากนะฮะเบาะตอนหน้าเนี่ยที่พักแขนมีมาให้นะครับเพราะว่ามันสามารถเดินต่อได้โดยที่เราจะขยับหรือว่าเปลี่ยนสำหรับตำแหน่งโดยสารเนี่ยเราสามารถเดินภายในห้องโดยสารได้เลยไม่ต้องออกมาจากตัวรถนะครับตรงนี้ว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สะดวกสบายมากๆนะครับคราวนี้เนี่ยอันก็จะย้อนกลับมาตอนที่2อีกครั้งหนึ่งนะฮะประวัติส่วนใหญ่เนี่ยพี่ๆทุกท่านก็น่าจะเคยทราบกันอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยมันต้องเห็นถึงในเรื่องของตัวสภาพที่เราดูกันไปทั้งหมดและก็ต่อมาในเรื่องตัวการใช้งานอันถือว่าวิทย์เนี่ยมันเพียงพอสำหรับพี่ๆทุกท่านอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเบาะตอนที่2อย่างที่อันบอกไปมันเปิดได้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาขึ้นลงโดยสารเนี่ยอันถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ สามารถเข้าได้ง่ายแหละนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราจะให้ลูกหรือว่าเด็กเราเนี่ยเดินเข้าไปนั่งตอนหลังตรงนี้มันก็สามารถทำได้นะครับ นี่คือตัวเบาะตอนที่2นะฮะ ช่วงของ redline เนี่ยเหลือค่อนข้างได้เยอะ อันนี้สูงประมาณเกือบ180นะครับ redline เนี่ยเหลือค่อนข้างที่เยอะ และก็ตัว head เนี่ยนะฮะเหลือค่อนข้างที่เยอะ1 2 3ของอันตรงนี้เนี่ยอันเป็นคนตัวสูงนะครับ มันจะเหลือสักประมาณ2กำปั้นนะฮะเหลือสักประมาณ2กำปั้นนะครับ แล้วก็ตัวจอกลางของ Toyota นะครับ อันนี้ก็มีมาให้ตรงรุ่นแท้ๆเลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับตัวรถอย่างพวกนี้เนี่ยระบบไฟถือว่าสำคัญนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็จะมีการเช็ค และก็ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่งแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะฮะลืมบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่2นะครับหรือว่าตัวตอนที่3ถ้าเกิดอย่างตอนที่3ง่ายๆเลยครับเด็กเล็กๆหรือว่าคนใส่ล้าตัวเล็กๆหน่อยสามารถนั่งโดยสารได้สบายเลยนะฮะนี่ก็คือในส่วนของ TOYOTA WISH คันนี้นะครับกับเครื่อง 2.0 ลิตรเนี่ย สำหรับพี่ๆทุกท่านเนี่ยถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับ เป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่มันไม่มี ผลิตอยู่ในเมืองไทยแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ มีสภาพสวยๆมีสภาพดีๆหลุดมาอยู่ที่อันคันหนึ่ง คันนี้ไม่ 200,000 โล กับตัวรถปี 06 คันนี้ คราวนี้เรามาพูดกันในเรื่องตัวราคากันบ้างดีกว่าครับสำหรับทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้ดูไปตรงนี้ก็ต้องขอฝากพี่ๆทุกท่านว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งในการเลือก TOYOTA WISH คันนี้ได้ง่ายขึ้นและก็สามารถตัดสินใจเลือกคันนี้ได้ง่ายขึ้นถามว่าเราใช้ส่วนตัวเองได้ไหม ได้อยู่แล้วครับไม่ต้องรอหน้าร้อนไม่ต้องรอหน้าฝนหน้านี้คลิปนี้ดูจบแล้วก็ออกได้ สำหรับในส่วนตัวราคานะฮะ คันนี้อันจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 339,000 บาท อันย้ำนะครับ 339,000 บาทขอเพียง2อย่างฮะมีอาชีพกับรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้คุณจะมีเครดิตคุณจะไม่มีเครดิตก็ออกได้ในส่วนของตัวอื่นๆนู่นนั่นนี่เดี๋ยวเรามาต่อรองกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งและเดี๋ยวเราไปลอง test drive พร้อมๆกันด้วยส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวรถสิ่งใดสิ่งหนึ่งของตัวรถถ้าเกิดยังไม่เข้าใจตรงนี้ด่านแนะนำเพิ่มเติมให้ได้ไม่มีปัญหาเรื่องจิ๊บจ้อยของกล้วยๆนะครับไงก็ต้องขอฝากวิทคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะคลิปนี้ค่อนข้างที่เดือดมากนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวรถที่อันอยากขายอีกรุ่นหนึ่งใครสนใจก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ